อยู่ตามร้านขายของ
ครับผม
อยากฟังความเห็นนะคะว่าคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้หรืออาจจะอยู่บางมุมด้วย
ครับผม
คุณซูเฮฟก็พอเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมก็ยอมรับนะครับสถานประกอบการบางสถานประกอบการก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ผมคิดว่าการสวมใส่ฮิญาบตรงนี้เนี่ย ไม่มีอุปสรรคต่อการทำงานเลย
อืม
ไม่ทำให้ประสิทธิภาพคุณภาพของงานลดลง
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะ อาจจะยังเข้าใจไม่ถึงความละเอียดอ่อนตรงนี้ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขามีนโยบายความเข้าใจความละเอียดอ่อนตรงนี้มีนโยบายของบริษัทออกมาของสถานประกอบการออกมาผมว่า เขาน่าจะทำตรงนี้ได้ครับ
อืม
อย่างบริษัทสถานประกอบการของผมนี่จะมีนโยบายการบริหารงานการปกครองอยู่5ข้อด้วยกันก็คือ1ชวนคนดีสอนคนให้เก่ง
ค่ะ
พัฒนางานให้ดีขึ้นปกครองคนด้วยธรรมะ และปกครองคนด้วยความสุข
ค่ะ
ครับผม
ก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ยืดหยุ่นให้นะคะแต่ว่านี่เป็นมุมของเอกชนซึ่งบังเอิญวันนี้ท่านที่ไม่ได้อนุญาตให้คลุมผ้าฮิญาบเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในรายการด้วยแต่ว่ามีปัญหาเยอะอยู่นะคะในหลายที่ขออนุญาตมาที่ภาครัฐนิดนึง
ครับผม ครับ ครับผม
ที่น้องๆพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลวันนี้คุณหมอสมชัยเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขท่านคิดว่าท่านเคยได้ยินปัญหานี้ไหม
จริงๆ ไม่เคยได้ยินนะฮะ
อืม
เพราะว่า ผมเองเนี่ย ตอนสมัยที่ผมรับราชการอยู่ในจังหวัดภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาพวกนี้นะครับว่า
ค่ะ
ทางพยาบาลในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหลายนี่ก็ยังไม่ได้แต่งชุด ยังไม่ได้คลุมผมนะฮะในสมัยก่อนตอนที่ผมอยู่
อ๋อตอนนั้นเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญยังไม่เอื้อหรืออะไรคะ
ผมไม่ทราบนะฮะตรงนั้น
ค่ะ
ตอนที่เราอยู่ปี 33แถวๆนั้นนะฮะ
ค่ะ
สัก ประมาณ20 ปีมาเนี่ยนะฮะก็ยังไม่เคยมีการ คุมผมในการทำงานอยู่ในตรงนั้นนะครับ
เขามีการต่อรองไหมคะอยากคุมไหม
เท่าที่ ตอนที่ผมอยู่ภาคใต้ไม่ได้มีประเด็นตรงนี้
ค่ะ
นะฮะไม่ได้ผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรง3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมอยู่นี่ผมอยู่พังงา ระนองแล้วก็มาสงขลาหรือว่า
วันนี้ประเด็นที่อย่างน้องฮุสนาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะนี่หมาดๆเลยนะคะเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ครับ ครับคือโดยจริงๆเนี่ยในระยะหลังเนี่ยตามพยาบาลที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็มีใส่ผ้าคลุมผมอยู่แล้วนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองเราก็ได้มีการออกแบบแล้วก็มีระเบียบตรงนี้นะครับออกไปถือว่าเป็นระเบียบที่ปฏิบัติทั่วประเทศนะครับในประเด็นตรงนี้ว่า
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นมุสลิมเนี่ยถ้ามีความประสงค์ที่จะใส่นะครับก็ใส่ชุดพยาบาลโดยปกติแขนยาวถูกไหมครับชุดพยาบาลนี่เป็นชุดปกติเพราะว่าตรงนี้จะได้เกิดความคล่องตัวในการทำงานใส่กางเกงขายาวใส่แขนยาวแล้วก็มีผ้าคลุมผม
ค่ะ
นะครับผ้าคลุมผมแล้วก็ใส่หมวกนะครับผ้าคลุมผมสีขาวตรงนี้ก็สามารถจะทำงานได้นะครับในประเด็นตรงนั้นผมมองอยู่ในประเด็นเรื่องที่ว่าการแต่งกายเนี่ยเรื่องกาลเทศะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะขึ้นทำงานนะครับ
ค่ะ
ในประเด็นตรงนั้นแล้วก็ความคล่องตัวแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเรื่องของ การทำงานนะครับว่าการทำงานเนี่ยโดยที่มีความรับผิดชอบนะครับในความรับผิดชอบในงานของตัวเองที่ทำตรงนั้นนะผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าที่จะมามองประเด็นพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างของน้องตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะ ขาดการสื่อสารที่เข้าใจกันอย่างต่อเนื่องคือไม่ได้เข้าใจในปรัชญาหรือในศาสนาอย่างลึกซึ้งของมุสลิมในประเด็นตรงนั้นเท่านั้นเองถ้ามีการพูดคุยกันต่อหรือได้ไปพบท่านผู้อำนวยการอาจจะได้นโยบายอันหนึ่งซึ่งรับนโยบายจากกระทรวงตรงนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าเขาก็ วันนี้ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในแง่ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอาจจะมีแต่ประกาศออกไปมีระเบียบออกไปแต่ว่าไม่ได้ติดตามดูหรือว่าไปรณรงค์เข้าแก้ไขด้วยหรือเปล่าคะ
เรื่องรณรงค์คงไม่ใช่นะฮะเรื่องรณรงค์คงจะไม่ใช่แต่ในประกาศตรงนั้นเนี่ยก็มีออกไปชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
นะครับว่าถ้าได้พูดคุยกันได้ทำความเข้าใจกันว่าในตรงนี้จริงๆกระทรวงเรามีระเบียบตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า พี่พยาบาลคนที่มาพูดคุยด้วยเนี่ยเขาไปมองเปรียบเทียบกับมุสลิมที่ทำงานอยู่แล้วเอ๊ะทำไมไม่ใส่ได้ ผมจึงเน้นว่า คนที่ได้พูดคุยเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจหลักของศาสนาอย่างลึกซึ้ง
ความจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญเราพูดถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของการเคารพพิธีกรรมความเชื่อทางศาสนาแล้วรัฐธรรมนูญเองก็ก้าวหน้าขึ้นมาเรื่อยๆยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะจากแขกรับเชิญทั้ง5ท่านแต่เรามีบทสัมภาษณ์ที่อยากขอให้ท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันค่ะ
สตรีมุสลิมทุกคนเนี่ยภูมิใจที่ได้มีโอกาสสวมชุดฮิญาบ เพราะว่าเป็นชุดที่แสดงถึงการเชื่อฟังต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือวิถีชีวิตของสตรีมุสลิมทุกคนที่จะต้องปฏิบัตินะคะ
ค่ะตามหลักการของอิสลามนะคะระบุว่าผู้หญิงทุกคนเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็ประมาณเมื่อย่างเข้าสู่วัยที่มีประจำเดือนละค่ะจนกระทั่งถึงวัยที่เรียกได้ว่า ไม่คาดหวังการแต่งงานแล้วก็คือแก่แล้วนะคะในวัยนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องปกปิดร่างกายเมื่อปรากฏกายต่อหน้าชายที่สามารถแต่งงานกันได้ก็หมายถึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่น้องหรือไม่ใช่ลูกนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็คือเมื่ออยู่กับสามีก็สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ
การแต่งกายแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่เราปกปิดเฉพาะ เรือนร่างอย่างเดียวนะคะ แม้กระทั่งจิตใจเราก็ต้องมีสิ่งที่ สมควรที่จะปิดกั้นในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่เลวร้ายด้วยนะคะ
ค่ะตามหลักการของอิสลามนะคะระบุว่าผู้หญิงทุกคนเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ในวัยนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องปกปิดร่างกายเมื่อปรากฏกายต่อหน้าชายที่สามารถแต่งงานกันได้ก็หมายถึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่น้องหรือไม่ใช่ลูกนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็คือเมื่ออยู่กับสามีก็สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ
มีการรับสมัครงานของธนาคารบางแห่งเนี่ยพอเห็นเด็กหญิงมุสลิมนะคะที่จบงานทำงานใหม่ๆเข้าไปสมัครเขาก็ถูกปฏิเสธมาตรงนี้ก็คงมีบ้างนะคะในที่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะมองในแง่ธุรกิจว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเขาหรือไม่
กรณีใหญ่ๆที่สามารถแก้ปัญหาไปได้โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก็มหาลัยมหิดลคณะพยาบาลศาสตร์ ซึ่งตรงนี้เราแก้ปัญหานานมาก ผลได้รับตอนนี้ก็คือว่านักศึกษาที่เรียนพยาบาลสามารถคุมฮิญาบได้คือ แต่เดิมเนี่ย ถ้าเรียนวิชาปกติเนี่ยสามารถ คุมฮิญาบได้แต่งชุดนักศึกษาปกติใส่เสื้อขาวกางเกงกระโปรง นิสิตนักศึกษา แต่พอขึ้นหอผู้ป่วยเนี่ย ทางกฎของหอผู้ป่วยเนี่ยห้ามให้มีผ้าคลุมหัว ซึ่งตรงนี้นักศึกษามุสลิมก็แต่ละรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อขึ้นหอผู้ป่วยนี่ก็ต้องถอด ออกหมด แต่มีมารุ่นเนี้ยเขาก็พยายามจะคุยกับอาจารย์ว่าเขาคุมมาตั้งแต่เล็ก อายุ 8-9 ขวบนี่ก็คุมแล้วพอโตมาขนาดเนี้ยจะให้ถอดต่อหน้าคนอื่นนี่เขาถอดไม่ได้ความรู้สึกของเขาเขาทำไม่ได้เขาเลยขออนุญาตโดยผ่านประธานชมรมมุสลิมของมหิดลซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์เหมือนกัน คณบดีก็ไม่อนุญาต คณบดีก็ไม่อนุญาตจึงร้องเรียนมาที่ผม ผมก็ต้องเข้าไปคุยโดยทำหนังสือไปก่อน ก็ผลตอบรับมาบอกว่าอ้างว่า ศิริราชเนี่ยก่อตั้งมาเป็นเวลา เป็นร้อยปี คณะพยาบาลนะไม่เคยมีมุสลิมคนไหนคุมเลย ที่ขึ้นไปหอผู้ป่วยนั่นหนึ่งสองประเด็นที่สองเนี่ย เขาบอกว่าการที่ให้ผู้ป่วยได้เห็น พยาบาลที่คุมศีรษะเนี่ยทำให้ความรู้สึกของพยาบาลผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกแย่ ก็เรียกสุขภาพจิตไม่ดี ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้ออ้างของอาจารย์ที่นั่นนะฮะเราเองก็ลองพูดคุยว่า เป็นสิทธิต้องอ้างสิทธิเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ค่อนข้างที่จะไปได้ดี เราก็อ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญอ้างระเบียบของกระทรวง สาธารณสุข แล้วก็โดยประสานไปที่ให้นักศึกษาที่ร้องเรียนเราในประสานไปที่กรรมการสิทธิ์ผมจำชื่อกรรมการสิทธิ์ในยุคนั้นไม่ได้ว่าไม่ทราบว่าเป็นคุณนายนาหรือเปล่านะ ได้ประสานโดย ตรงไปที่คณบดีการต่อสู้ตอนนั้น ก็ยังไม่สำเร็จกรรมการสิทธิ์เองก็ประสานมาอีกโดยตรงอีกทีหนึ่ง ทางคณบดีแล้วก็ อธิการบดีก็มีหนังสือมาถึงกลุ่ม